สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ หนูปิ่นพามาดูบอนสีกวนอิมขาวนะคะ บอนสีกวนอิมขาวเนี่ยเขาไม่สามารถโดนแดดโดยตรงได้นะคะ สามารถโดนแดดได้ครึ่งวันนะคะ ลักษณะของใบเขาเนี่ยข้างในใบเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะส่วนก้านเขาก็จะสีขาวเหมือนใบเลยนะคะ ส่วนตรงขอบเขานะคะ ก็จะ อ่อนไปถึงเข้มนะคะ ส่วนตรงก้านเขาลำต้นเขานะคะ ก็จะสีเขียวอ่อนๆนะคะ ส่วนที่หนูปิ่นนะคะปลูกตรงนี้เอาไว้เพราะว่าเวลาลมพัดนี่นะคะ ก้านมันจะหักนะคะ บอนสีกวนอิมเนี่ยเป็นบอนสีที่ชอบน้ำปานกลางนะคะ ถ้าน้ำเยอะไปต้นมันอาจจะไม่แตกหน่อหรือไม่มันก็อาจจะเน่าตายได้นะคะ หนูปิ่นแนะนำให้เอาถ่านนะคะไว้ใต้ดินนะ เพื่อที่จะให้เชื้อรานะคะ มันไม่ขึ้นนะ บอนสีกวนอิมเนี่ยเป็นบอนสีไม้มงคลนะคะ บอนสีกวนอิมต้นนี้นะคะ เป็นบอนสีกวนอิมที่อายุ 3 เดือนเศษๆนะคะ ตอนหนูปิ่นเอามาวันแรกเนี่ยต้นมันนิดเดียวนะคะ ก็จะมีใบอยู่ 1 ใบเล็กๆกับ 1 หลอดนะคะ บอนสีกวนอิมเนี่ย เขาจะชอบน้ำปานกลางนะคะ ไม่ชอบแดดนะ แดดก็คือรับโดยตรงไม่ได้นะคะ ถ้าจะรับก็รับได้แค่ครึ่งวันนะคะ ค่ะหนูปิ่นก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกับหนูปิ่นใหม่ในต้นไม้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย